วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมพามาอัปเดตนะครับรถโกดังที่3นะครับนะเป็นโซนโกดัง3นะครับเก็บรถของบริษัทเพชรยนต์นะครับนะอยู่ซอยเสรีไทย68แยกที่1นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับบอกได้เลยว่าโซนด้านนี้นะครับก็จะเป็นโซนรถเข้าใหม่นะแล้วก็จะเป็นโซนรถที่รอทำการปรับสภาพนะครับบอกเลยว่ามีคันไหนเด็ดๆนะครับคันไหนน่าจับน่าจองเดี๋ยวผมพามาชมในคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับต๊อบรถมือ2อีกเช่นเคยนะครับอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทย68แยกที่1นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะวันนี้ผมพามาอัปเดตนะครับรถโกดัง3นะครับสำหรับโซนตรงนี้นะครับนะก็จะเป็นโซนเก็บรถนะเป็นโซนรถเข้าใหม่แล้วก็เป็นโซนรถที่แบบรอทำการปรับสภาพอยู่นะสำหรับโซนด้านนี้นะครับมีคันไหนน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวผมพามาชมในคลิปนี้กันนะเดี๋ยวมาชมกันนะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับในบริษัทเรานะเครดิตดีใช้บัตรประชาชนออกรถแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับได้ยอดจัดสูงนะแล้วก็ดอกเบี้ยถูกด้วยเริ่มต้น 2.39 เท่านั้นจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะแล้วรับประกันโครงสร้างตัวรถให้ทุกคันนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนนะมาที่เริ่มคันแรกก่อนนะอยากแนะนำเลยสำหรับใครกำลังมองหานะครับนิสสันนาวาร่าตัวใหม่นะครับคันนี้เป็น 2.3e Black Edition นะครับนะมีกล้องรอบคันด้วยคันนี้สภาพสวยนะคันนี้ไมล์อยู่ประมาณ 70,000 โลเท่านั้นปี 2023 นะคันนี้นะปี 2023 ขออภัยคันนี้ไมล์ประมาณ 60,000 โลนะปี 2023 เลยเป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้ด้วยนะ Black Edition นะได้ไปคุ้มแน่นอนกับราคาเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 บาทนะได้รถปี 2023 เป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้ด้วยนะคุ้มมากๆนะคันนี้เดี๋ยวผมพามาอัปเดตกันนะแล้วก็มี Fortuner นะครับนะ Fortuner 2.8 ขับ 2 นะคันนี้ราคาเริ่มต้น 800,000 กว่าบาทนะไม่ถึง 900,000 นะคันนี้อยู่ประมาณ 899,000 นะ 2.8V ขับ 2 นะครับนะแล้วก็จะมีเป็นทั้ง 2.8V ขับ 4 2.4V ขับ 2 2.4V ขับ 2 แบบนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 859,000 เท่านั้นนะไม้แสนนิดๆเท่านั้นนะได้ไปคุ้มแน่นอนนะสำหรับตัวนี้นะแล้วก็โซนด้านนี้นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเข้ามาใหม่เลยรถยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะเป็น Isuzu นะครับ D-Max 1 3.0 คันนี้ขออภัย 3.0M รุ่นท็อปสุดนะเป็น 3.0 เลยเครื่อง 3.0 เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ด้วยไมล์หลักหมื่นนะครับคันนี้ราคาอยู่ 699,000 เท่านั้นไมล์หลักหมื่นนะครับตัวท็อปสุดเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมา 4 จุดด้านท้ายมีมาให้ครบนะคันนี้นะเป็นรถปี 2021 เลยได้ไปคุ้มแน่นอนนะสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 เลยนะมีคันไหนน่าใช้บ้างนะแล้วก็มีตัวนี้สำหรับใครอยากได้รถไฮบริดนะสำหรับคันนี้ก็มีเข้ามาแล้วนะ 1.8 Hybrid High นะเป็น Altis 1.8 Hybrid High รุ่นท็อปสุดนะคันนี้ราคาอยู่แค่ 599,000 เท่านั้นนะรถปี 2020 เลยนะบอกเลยว่าคุ้มมากๆได้ไปสำหรับ Toyota Altis นะครับถึกทนแน่นอนประหยัดน้ำมันแน่นอน 20 กว่ากิโลลิตรนะครับนะแล้วก็จะมีนี่ Vios ก็มีนะครับ 1.2 1.5 รุ่น E นะคันนี้ราคา 99,000 เท่านั้นนะราคาถูกด้วยผ่อนเดือนละเพียง 5,000 บาทจบเลยรถปี 2017 นะปี 2017 เลย 1.2 รุ่น 1.5e นะคันนี้ปี 2017 นะครับคุ้มมากๆนะ 299,000 ผ่อนเดือนละ 5,000 บาทนะครับนะแล้วก็จะมีเป็นนี่สำหรับรถ turn ของลูกค้านะเป็นไทยรุ่งนะคันนี้นะ 99,000 เท่านั้นนะคันนี้เป็น 4 ประตูด้วยนะครับบอกเลยคุ้มมากๆนะ body ตัวรถสวยจริงนะครับบอกเลยนะสีสันตัวรถนะครับเราทำการเก็บงานปรับสภาพให้แล้วนะคันนี้สวยมากๆนะใครได้ไปคุ้มซื้อสดเท่านั้นนะคันนี้ 99,000 บาท นะราคาถูกมาก 99,000 บาทนะเป็นนิสสัน Exciter หรือเปล่านะไทยรุ่งของไทยรุ่งนะครับนะคันนี้สวยจริงๆนะครับนะบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะเป็นรถ turn ของลูกค้านะสำหรับคันนี้นะเราก็จะมาดูโซนด้านนี้กันนะถัดจากมาโซนด้านนี้ก็จะเป็นโซนรถเก๋งซะส่วนใหญ่นะครับรถเก๋งก็จะมีตั้งแต่ Toyota Vios เลยโฉมใหม่แล้วก็มีโฉมล่าสุดนะครับเป็นตัว 1.5 มิตรแบบนี้นะครับ 1.5 มิตรแล้วก็จะเป็น Yaris 1.2 Sport Premium นะนี่ 1.2 ตัว Sport Premium นะครับราคาอยู่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับนะตัวท็อปสุดนะครับบอกเลยว่าได้รถปี 2022 เลยนะมีแล้วก็มีเข้ามาใหม่กำลังมาอีก 1 คันนะตัว Black Top หลังคาดำแบบนี้ไมล์ 18,000 นะครับไมล์ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะสภาพอย่างสวยผมบอกเลยคุ้มมากๆนะสวยงามมากๆได้ไปคุ้มนะแล้วก็ Vios ตัว High แบบนี้นะครับ Vios 1.5 High นะครับรถปี 2019 เลยคันนี้นะ 399,000 นะครับผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาทเกือบ 7,000 นะคันนี้ 399,000 ตัวท็อปสุดนะครับล้อแม็ก two-tone แล้วเรียบร้อยนะสวยงามมากๆนะแล้วผมพาเดินอัปเดตให้พี่ๆดูนะสำหรับใครอยากได้สาย Honda บ้างผมมีนะ Accord Gen 9 Gen 10 นะครับนะมี Gen 10 เข้ามาใหม่นะจะเป็นโฉมอีกโฉมหนึ่งถัดจากนี้เลยนะเป็น Gen 10 ปี 2000 ประมาณปี 2019-20 นะเข้ามาใหม่เป็นตัวไฮบริดนะ 2.5 ไฮบริด2หรือ 2.0 ประมาณนี้ 2.0 ไฮบริดนะสำหรับตัวนู้นขออภัยด้วยนะเพิ่งเข้ามานะราคาอยู่ที่ยังไม่แน่ใจนะสำหรับราคายังไม่มาแน่ชัดนะสำหรับตัว Accord Gen 10 นะ แล้วก็โซนด้านนี้นะครับผมพาดูก็จะมีเป็น Camry ด้วยนะครับ 2.5 ไฮบริด นะมีทั้งไฮบริดไฮบริดธรรมดาไฮบริดพรีเมียมเลยนะครับนะเลือกได้เลยนะครับราคาอยู่ที่ 800,000 กว่าบาทนะสำหรับตัวไฮบริดราคาถูกด้วยนะครับได้ไปคุ้มแน่นอนไมล์แสนนิดๆนะครับรถหน่วยงานปลดระวางนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้นะครับเข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับซื้อไปใช้คุ้มแน่นอนนะแล้วก็โซนด้านนู้นจะเป็นโซนรถตู้ซะส่วนใหญ่นะเดี๋ยวผมพามาอัปเดตคร่าวๆกันนะแล้วก็จะมีนี่ cab Black Edition เข้ามาใหม่นะเป็นนิสสันนาวาร่านะเกียร์ manual เกียร์ออโต้ก็มีนะส่วนมากจะมีเกียร์ manual เยอะเลยนะราคาอยู่ 300,000 กว่าบาทไม่ถึง 400,000 นะสำหรับตัว Black Edition แบบนี้นะครับสวยจริงนะเดี๋ยวผมพาไปโซนด้านนู้นบ้างนะครับ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับต้องบอกก่อนที่บริษัทเราฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะแล้วก็ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะแล้วก็มี Mazda แบบนี้นะครับ Mazda 2 ตอนนี้จะมีหลายคันเลยนะสำหรับ Mazda 2 นะคันนี้ติดจองแล้วนะคันนี้ราคาถูก 339,000 นะราคาถูกผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 5,000 ไปปลายๆ 6,000 บาทเท่านั้นผ่อนถูกมากนะ Mazda 2 1.3 High Connect นะตัวท็อปนะครับคันนี้ปี 2019 นะคันนี้ สวยจริงนะครับนี่เป็นตัวซีดาน 4 ประตูนะคันนี้ติดจองไม่รู้ว่าหลุดจองหรือยังนะครับคันนี้พาไปดูโซนด้านนู้นกันต่อนะโซนด้านนี้ก็จะมีเป็น Accord เหมือนกันนะ Accord สีดำ Gen 9 แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นนะครับ Altis 1.6 รุ่น G นะครับโฉมนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 389,000 เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเหมือนเช่นเคยนะครับ นะพามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับนะที่โกดังเก็บรถนะครับแล้วก็จะมีแนะนำอย่างแนะนำคันนี้เลย HRV นะครับ 1.8 EL คันนี้เป็นตัว EL นะครับปี 2017 นะคันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับปี 2017 นะครับ ราคา 469,000 ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นนะ 1.8 EL ตัวปี 2017 เลยนะครับบอกเลยว่าสภาพโคตรสวยนะคันนี้นะได้ไปคุ้มมากๆผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับ HRV คันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับนะบอดี้ตัวรถคือเดิมหมดนะครับรับประกันโครงสร้างให้ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับแล้วก็ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ทุกคันส่วนมากนะครับจะเป็นรถมือเดียวด้วยประวัติศูนย์นะครับมือเดียวประวัติศูนย์นะครับนะไม่มีรถเล่มเต็มหรือชำรุดสูญหายแน่นอนนะแล้วก็มีนี่สำหรับ Civic FC นะครับนี่ 1.8 EL รุ่นท็อปนะราคาอยู่ที่ 589,000 นะครับนะมี 2 คันนะครับ 589,000 เท่านั้นผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นนะรายได้ 20,000 ก็ฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้นะครับเป็นตัว 1.8 EL ตัวท็อปปี 2019 เลยคันนี้มี Honda Lane Watch ให้ครบแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ 2 จุดนะครับตัวนี้สวยจริงนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยได้ไปคุ้มอีกเช่นเคยนะคันนี้เป็น Minor Change แล้วปี 19 นะแล้วก็โซนด้านนี้นะครับนาวาร่ากระบะซะส่วนใหญ่เยอะเหมือนกันเข้ามาเยอะนะสำหรับนาวาร่ามี 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ 2.5 EL รุ่นท็อปนะ Black Edition ปี 2019.20 นะครับคันนี้ 499,000 เหมือนกันนะเป็นตัว EL มีกล้องรอบคันเป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ด้วยนะมีทั้งเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็จะเกียร์ manual นะครับเลือกได้เลยนะมี 4 ประตูเยอะเหมือนกันสำหรับนิสสันนาวาร่าตอนนี้ก็มีเข้ามาหลายคันนะครับนะได้ไปคุ้มแน่นอนผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 8-9 พันนะครับเป็น 4 ประตูแบบนี้นะครับคุ้มมากๆนะครับรถปีใหม่แล้วก็ไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นนะครับไมล์หลักหมื่นนะครับไมล์ประมาณ 60,000 40,000 มีหมดเลยนะครับนะแล้วก็จะมีเป็นแคปเตี้ย Z Edition แบบนี้คันนี้เป็น 2.4 Entry นะครับ Z Edition เกียร์ออโต้ด้วยเป็นแคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ 449,000 ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 นิดๆนะครับ 8,000 ต้นๆนะครับ 8,000 นิดๆเองนะครับนะได้ไปคุ้มแน่นอนไมล์คันนี้อยู่ประมาณ 30,000 โล นะรถปี 2023 นะครับไมล์30,000 โลเท่านั้นนะครับใครได้จับอยากจับอยากจองนะครับรีบติดต่อผมเข้ามานะครับนะมาอัปเดตให้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับโซนรถ 7 ที่นั่งก็มีนะ 7 ที่นั่งเรามีเป็น Fortuner ก็มีนะ 2.8 TRD ขับ 2 แบบนี้ Black Top หลังคาดำไมล์103,000 โลนะราคาอยู่ที่ 1,029,000 บาทนะแล้วผมมีไมล์น้อยสุดตอนนี้ 30,000 โลกำลังเข้ามานะครับเป็นตัว TRD เหมือนกันนะปี 19.20 คันนี้ก็ปี 19.20 เหมือนกันคันนั้น 1,070,000 นะครับไมล์30,000 กิโลเท่านั้นไมล์แท้นะครับรับประกันไมล์แท้แล้วก็โครงสร้าง body ตัวรถสวยจริงหรือใครอยากชมคันไมล์30,000นะครับ inbox ผมเข้ามาเดี๋ยวผมส่งรูปรายละเอียดให้ดูวิดีโอให้ดูสามารถดูได้หมดทุกคันนะครับที่บริษัทเรานะครับนะฟรีดาวน์ทุกคันนะครับเลือกได้เลยนะมีหมดเลยนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นรถช่างรถของช่างนะครับไม่ได้ขายนะคันนี้ HRV นะครับตัว RS แบบนู้นนะครับมีเลยนะครับ 1.8 RS นะครับคันนี้ตัวท็อปสุดนะปี 2019 นะคันนี้ไฟหน้า Full LED แล้วไฟ daytime มีมาครบสภาพสีได้เป็นสีขาวมุกโอ้โหบอกเลยสวยจริงมีซันรูฟนะครับคันนี้เป็นตัว RS ด้วยปี 2019 ราคาอยู่ที่ 629,000 บาทได้ไมล์เพียงแค่ 88,000 โลนะครับนะสวยงามจริงๆนะครับคันนี้นะเอาติสีดำเราก็มีนะผมพามาอัปเดตคร่าวๆหรือว่าอยากได้เป็นรถ 7 ที่นั่งขนาดเล็กขนาดกลางๆนะสำหรับ BRV นะครับ Honda BRV นะราคาอยู่ 400,000 400,000 กว่าบาทประมาณ 489,000 นะตัว SV ตัวท็อปเป็นรุ่น 7 ที่นั่งนะครับนะผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 8,000 บาทนะเลือกได้เลยแล้วก็จะมีด้านหลังอีก 2 คันเดี๋ยวผมมาแนะนำก่อนปิดจบนะครับสำหรับรถ SUV นะมี Corolla Cross กับ CRV ก็มีนะ CRV คันนี้นะครับเป็น Minor Change แล้วปี 2020 นะครับราคามีคันที่ 859,000 กับ 869,000 คันนี้ 869,000 ปี 2020 นะครับคันนี้ได้ไมล์น้อยด้วยไมล์ประมาณ 80,000 กิโลนะคันนี้ 80,000 กิโล 869,000 อีกคันหนึ่งตัวเดียวกันปี 20 เหมือนกันสีเดียวกันหมดนะครับราคาอยู่ที่ 859,000 ไมล์ 90,000 กิโลไมล์เยอะกว่า 10,000 นะครับเลือกได้เลยคันนี้ออกห้างป้ายแดงมา 1,570,000 บาทนะตอนนี้เหลือเพียงแค่ 859,000 กับ 869,000 นะแล้วก็ Corolla Cross คันนี้นะครับ 749,000 เท่านั้น 2.5 Hybrid Premium นะครับ Corolla Cross นะครับฝนกำลังตกนะต้องขออภัยด้วยนะตอนนี้นะครับนะคันนี้ 749,000 ผ่อนเดือนละประมาณ 13,000 บาทเท่านั้นนะฟรีดาวน์นะครับผ่อนเดือนละ 13,000 บาทเป็นตัวไฮบริดนะ1.8 Hybrid Premium นะตัวท็อปก่อนท็อปสุดนะท็อปสุดวันนี้ก็จะมีเป็น Hybrid Premium Safety มีซันรูฟแค่นั้นตัวนี้ก็คือตัวรองท็อปสุดๆแล้วนะได้ไปคุ้มแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะครับผมพามาอัปเดตพี่ๆคร่าวๆนะถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมหน่อยนะเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับหรือใครอยากชมรายละเอียดตัวรถคันไหนเพิ่มเติมนะครับ inbox สอบถามผมมาได้ที่เบอร์ 0622690550 นะครับนะวันนี้นะผมพามาอัปเดตโกดัง 3 นะทั้งหมดนี่นะครับก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของรถที่บริษัทเพชรยนต์เรานะครับเปิดมีมามากกว่า 24 ปีมีถึง 2 สาขาเลยให้เลือกนะครับ นะมี 2 สาขากำลังสร้างที่สาขา 3 นะครับ บอกเลยว่ารถมีในสต็อกประมาณ 400 คันให้เลือกนะครับ อยากจับอยากจองรุ่นไหนนะครับ รีบ inbox เข้ามาได้สามารถจองผ่านออนไลน์ได้มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ต่างจังหวัดฟรีเลยนะ หรืออยู่ทั่วที่ไหนนะครับ สามารถวิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะ แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วย 1 ปี 24 ชั่วโมงนะครับล้างขัดเคลือบสีให้เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูแลรถให้หมดนะครับ ได้ไปน้องๆสภาพป้ายแดงแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมมาอัปเดตให้พี่ๆดูสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ